ซื้อทุเรียนหน่อยจ้า เอาเนื้อแบบกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะ
นี่ครับ
อันไหน
นี่ได้เปิดเลยครับสามหน่วย
อืม เอามาเลยค่ะ ไหนดูเนื้อ
นี่จะกรอบๆ
เฮ้ยมันแข็งไปอ่ะ อยากได้นิ่มๆกว่านี้อ่ะ
นี่ครับ
อ่านะคะ ดูเนื้อหน่อย เนื้อหน่อย เนื้อหน่อย อ่าโอเค อันนี้แหละ
ครับผม
เนื้อนี้แหละค่ะ
นี่สองห้าห้าครับ
สองร้อยห้าห้า
ลดให้ห้าบาท
จ้า
สองห้าศูนย์ ครับ
สองห้าศูนย์นะคะ
ผ่าเลยนะครับ
ผ่าเลยค่ะ มาดูวิธีปอกทุเรียนนะคะ
รู้ไหมครับ
มือใหม่หัดปอกนะคะ แต่ชำนาญนะเนี่ยขนาดมือใหม่หัดปอก
อาจจะเข้าเนื้อ
คนขายทุเรียนเขามาขายแล้วรวยเด้
ครับ
เออ ถ้าไม่มีหน้า
นี่ใช่ไหมครับ
ชิมนะคะ อืม
หวานป่ะครับ
หวานแบบค่ะ หวานหวานหวาน
เรียนหมอนทองถ้ำสิง
ฮะ
ถ้ำสิงห์ชุมพรครับ
ทำสีชุมพรเหรอ
ครับของถ้ำสิงห์
อืมอ๋อ สองร้อยห้าสิบ ขนาดมือใหม่เนี่ยนี่ยังบอกเก่งขนาดนี้นะ
นี่ครับพี่
อันนี้ห้าสิบตังค์แล้วเนี่ย <laughs>
ได้
เนื้อสวยมากเลย ปอกไปนานๆเดี๋ยวก็ชำนาญแล้วนะ
ครับ นี่นี่นี่
ทีนี้ก็ยึดอาชีพขายทุเรียนไปเลย เอาทุเรียนนอกฤดูมาขาย ไปเอามาจากไหนตลาดไทยบอก
ตลาดไทยครับ
อ๋อ
ต้องดูร้านดีๆ อันนี้ถ้ำสิงแท้เลยครับ ดูไหมพี่ก็ดูหน่อย ให้กินอีก
ฮะ
ให้กินอีกครับ
ไม่กินอีกเหรอคะ
ได้ครับ
อืม อร่อยอ่ะ
หวานมัน
นี่นะคะ
ได้
สองร้อยห้าสิบบาทได้
ได้เจ็ดขีด
โอ้ได้เมื่อเมื่อ
สองร้อยห้าสิบได้เจ็ดขีด
สองร้อยห้าสิบได้เจ็ดขีด
คุ้มมากเลยครับ
คุ้มมากเลยค่ะเห็นไหมคะ
เนื้อช่างเนื้อสองร้อยแปดสิบ
อืมเออโอเคถูกถูกมากเลย
กว่า
เนื้อบางๆพอดีไหมถูกไหมร้อยสองร้อยห้าสิบ
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
จ้า เรียกเลยค่ะทุเรียนอร่อยอร่อยนะจ๊ะ หมอนทอง ร้อยสี่สิบบาท
หมอนทองถ้ำสิงห์ชุมพร
อะไรถ้ำสิง
ถ้ำสิงห์ชุมพรครับ
ถ้ำสิงชุมพร
ใช่
อ๋อจังหวัดชุมพร
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะคะ แพ็ค ร้อยสิบบาทอันนี้ร้อยสามสิบอันนี้หนึ่งร้อย
ขีดละสี่สิบบาท
ขีดละสี่สิบบาทอันนี้หกสิบบาทสองเม็ด
ทั้งขีดสี่สิบบาทครับ
เลือกได้เลยนะคะ
พุทราก็เลือกได้นะครับ
ทองดีนะคะ มีพุทราด้วยนะคะอุ้ยพุทราจีนก็อยากกินอ่ะ เดี๋ยวดึกๆมาซื้อดีกว่า
ร้านนี้เลือกได้ชิม